4 วิธีลดความขัดแย้ง 1. พูดคุยกัน ถ้าไม่พูดคุยทำความเข้าใจอาจจะทำให้ความขัดแย้งนั้นบานปลายได้ เพราะว่าคิดกันไปเองครับ เขาต้องว่าเราแน่ๆเลย ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะไม่เห็นมีน้ำใจเลย แต่พอเราได้พูดคุยกัน เขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยก็ได้ บางทีจะให้สื่อสารให้เข้าใจเนี่ยคลื่นรับกับคลื่นส่งเนี่ยคลื่นมันต้องตรงกัน ถึงจะรับส่งกันได้ดี ความขัดแย้งจะหายไปถ้ารู้จักหันหน้าเข้ามาเจรจากัน 2. ส่วนตัว เวลาจะตักเตือนหรือตำหนิที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้ ให้ใช้วิธีการทำแบบส่วนตัวครับ เพื่อตัดปัญหาแทรกซ้อนที่จะตามมาทีหลัง เช่นจะตักเตือนพนักงานที่เขาทำผิด ให้เชิญมาคุยเป็นการส่วนตัว เริ่มด้วยข้อดีที่เขาเคยทำมา แล้วตามด้วยเรื่องที่ต้องการจะตักเตือนเขาไป ไม่ใช่ตำหนิต่อว่าเวลาเขาอยู่ต่อหน้าเพื่อนๆ บางทีเนี่ยบางเรื่องมันไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่บางคนเสียเงินไม่ว่า แต่เสียหน้าไม่ยอม จะเกิดการโต้เถียงทะเลาะวิวาทกันใหญ่โต ดังนั้นถ้าไม่อยากให้ความขัดแย้งลุกลามบานปลาย ให้ใช้การคุยกันเป็นแบบส่วนตัว 3. รับฟัง การรับฟังอีกฝ่ายช่วยลดความขัดแย้งลงได้ เพราะเขาได้ระบายความรู้สึกในใจออกมา และยิ่งถ้าเรามีทีท่ารับฟังด้วยความเข้าใจ ยอมรับกับความเห็นบางส่วนได้ เขาจะยิ่งพอใจมากขึ้น เพราะความขัดแย้งจะไม่มีวันทุเลาลงได้ ถ้าไม่ฟังกันต่างคนต่างพูดขึ้นเสียงใส่อารมณ์กันอยู่ตลอดเวลา แต่การรับฟังความเห็นต่างของอีกฝ่าย ต้องฟังเพื่อทำความเข้าใจ เพราะมันจะไม่มีผลดีใดๆ ถ้าฟังเพื่อคิดว่าจะโต้ตอบหรือเถียงกลับไปยังไง 4. ประนีประนอม การยืนกรานในเหตุผลของตัวเองฝ่ายเดียว อาจจะไม่ได้ช่วยทำให้รอยแยกของความขัดแย้งประสานกันได้ การประนีประนอมจึงควรนำมาใช้เป็นทางเลือก คือให้ลดความต้องการของตัวเองลงบ้าง หรือคิดว่าถ้ามาเจอกันคนละครึ่งทางละดีไหม เหมือนการซื้อขายสินค้า อีกคนอยากที่จะขาย อีกฝ่ายก็อยากที่จะซื้อ แต่ถ้ายืนยันในราคาที่จะขายไม่ยอมลดราคาให้ และอีกฝ่ายก็ซื้อในราคาที่ต่อรองกันไปให้ได้ ก็คงจะไม่มีการซื้อขาย ประนีประนอมกันดีกว่า พบกันคนละครึ่งทาง win-win ด้วยกันทั้งสองฝ่าย จะได้จบลงไปแบบ happy ending.